นี่มาดูวงจรนะครับ วงจรเป็นไฟ LED ของแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์ ตัวนี้น่าจะเป็น 100 กว่าวัตต์ได้ครับ นี่ครับ ถอดเอามาให้ใส่ให้ครับ พอดีถอดแล้วใส่ไม่เป็นนะ เป็นแผงโซล่าเซลล์ นี่ครับ 100 วัตต์ 100 วัตต์ แผงโซล่าเซลล์ 100 วัตต์นะครับผม นี่เป็นของเก่านะครับ น่าจะเสียนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาดูลายวงจรครับ นี่ครับ นี่เป็น B ครับ B นี่ครับ เป็น B B บวก เป็น B บวก คือแบตเตอรี่บวก แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ B ลบ แล้วก็อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ S บวก นี่ S ลบนะครับผม นี่ ตัวนี้ตัวรับรีโมท นี่ครับ สามเส้นนี้ครับ เป็นตัวรับรีโมทนะครับผม นี่ครับ แผงนี้สั่งซื้อมานะครับ เป็น 100 วัตต์ 100 วัตต์เหมือนกัน ตัวนี้ครับ 100 วัตต์ เดี๋ยวเราจะทำการมาบัดสีครับ บัดสีเข้าที่ขั้วนะครับผม นี่เป็นลาย LED นี่ครับ LED มาจะทำการบัดสีนะครับ นี่ครับ ทำการบัดสีเรียบร้อยครับ นี่สายแผงนะครับ แล้วก็สายแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวจะทำการต่อนะครับ ต่อแผงเข้าดูครับ นี่ครับ ไฟสถานะไม่ขึ้นนะครับ นั่นแหละ ต้องทิ้งชาร์จไว้ก่อนนะครับผม หรือว่าสายแผงขาดหรือชำรุด เดี๋ยวทำการเทสสายดูก่อน เช็คแบตเตอรี่ครับ ว่าแบตเสื่อมไหมครับ แบตเดิมมันอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์ครับ นี่ครับ 3.2 โวลต์ นี่ครับ ตัวนี้ครับ แต่วัดได้ นี่ครับ วัดได้ 2.2 โวลต์ วัดได้ 2.2 โวลต์ หลังจากที่ได้ทำการต่อแผงโซล่าเซลล์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาแผงไปตากแดดนะครับ นี่ครับ ขึ้นไฟในการชาร์จ ขึ้นสถานะนะครับผม นี่ตัวนี้ครับ คือกำลังชาร์จนะครับ ตอนแรกไม่ขึ้นนะครับ ตอนแรกวัดได้ 2.5 โวลต์ นี่ครับผม ก็รอให้สว่าง ให้มันมืดแล้วก็ทำการ ถึงจะติดนะครับ ตอนมันมืด